เฮ้ย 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 เฮ้ย
เฮ้ยหยุด
เฮ้ย ทำไมเรา
จุฑา เอาหินมานี่ดิ
อะไรเนี่ย
ส่งมานี่ดิ
อะไรของแกเนี่ยฮะ
ถือนี่ไว้ ถือดิ
ถึงลงไหม
นี่
ทำอะไรเนี่ย โอ้ เฮ้ย ดูหนังล่าสมบัติมากเกินไปเปล่าเนี่ยขุมทรัพย์เมืองไทยด้อยเทคโนโลยีจะตาย เคยมีใครทำกลไกอะไรที่ไหนเล่า
พูดมากนะถือไว้
เฮ้ย นี่หรือว่ากิโลหิต แล้วมันโลหิตตรงไหนเนี่ย
อ่ะ ไม่มีอะไรแล้วไปกันได้แล้วเก็บดีๆ
อะไรของแกวะเนี่ย
เฮ้ยจุฑามาดูนี่ดิ
เออ
ถือ
เฮ้ย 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 เป็นเลขกัมมันตภาพรังสีเปล่าวะ สวยซ้ำสวยซ้อนเฮ้ยเรื่องของคุณแม่งผมไม่เกี่ยว ไป
ดูดิ เหมือนมีอะไรอยู่ข้างในด้วย
เฮ้ยทำอะไร เฮ้ยทำอะไร เฮ้ยเฮ้ยไอ้เธอเฮ้ย
เฮ้ยจุฑาเลย
ไปเพื่อนแล้ว
นิลพัฒน์ นิลพัฒน์ เจ้าอยู่ไหน นิลพัฒน์ นิลพัฒน์ ข้ากลับมาแล้ว สุดที่รักของข้า นิลพัฒน์ ยอดรักของข้า ไม่จริง ไม่ ไม่
ภูเตศวร วิญญาณของเจ้าเป็นอิสระแล้ว แต่อย่าหวังว่าข้าจะปล่อยให้เจ้าได้พบกับนาง ข้าจะตามล่าเจ้า และทำลายเจ้าทั้งสองให้สิ้นสูญ
เฮ้ยเร็วเพื่อนใกล้ถึงปากทางแล้วเร็ว เฮ้ย ไอ้ทัศน์มาด้วย
หลวงปู่ทวด คือนี่
ฮะ
ตามที่ฉันศึกษามาเนี่ย ประเทศไทยเนี่ย มีแนวโน้มที่เกิดแผ่นดินไหวมากขึ้นนะเว้ยโดยเฉพาะตรงแนวตะเข็บชายแดนเนี่ย
แต่ฉันว่ามันไม่น่าบังเอิญมาไหวอะไรตอนนี้วะ หรือว่า จะเป็นเพราะวิญญาณ กระดูกบรรพบุรุษ โกรธที่เราสร้อยเส้นนี้มาวะ
เฮ้ย นี่แกเอาสร้อยเส้นนี้มาด้วยวะ มันไม่น่าไว้ใจนะเว้ย เออเฮ้ยแล้วมันเป็นศิลปะอะไร ของก็ไม่ใช่อ่ะจามก็ไม่ใช่ ไม่ใช่แม้กระทั่งทวาราวดีว่ะ เอานี่
เฮ้ย อย่ายุ่งเว้ยนี่ คิดจะแย่งผลงานทางวิชาการฉันไง
ไอ้งก ไอ้อยากดังไอ้อยากมีชื่อว่าเป็นผู้ค้นพบศิลปะชิ้นใหม่
ถูกนี่ ฉันจะเอาสร้อยเส้นนี้นะเว้ย ไปไว้ในพิพิธภัณฑ์
ใจไง เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยรอด้วยจุฑา
ทำอย่างนี้วะเนี่ย
ที่ข้างบนมีสร้อยด้วย
อ๋อมีสร้อยเหรอ
เฮ้ยข้างล่างได้ยินไหมวะ
เย็น
เออพวกเราจะลงไปแล้วเว้ย เฮ้ยกลิ่นอะไรอ่ะยังกับน้ำมันเบนซินอ่ะ
ส่งสร้อยลงมาถ้านายไม่อยากตายอยู่บนนั้นน่ะ
แกทำอย่างนี้ได้ไง เฮ้ยพวกฉันจ่ายค่าแรงแกเกินคุ้มนะเว้ย
หุบปากเถอะนายรีบส่งสร้อยลงมาถ้านายไม่อยากตายเป็นอาหารค้างคาวอยู่บนนั้น
เฮ้ย ไอ้เทิดฉันกลัวค้างคาวอ่ะ
เฮ้ยอย่าด้วย
เฮ้ย เฮ้ยอย่านะเว้ย พ่อมหาจำเริญพ่อสุดหล่อเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะครับเฮ้ยเอาไงวะเทิด
ถ้าพวกมันอยากได้สร้อยเนี่ย ให้สร้อยมันไปก็ได้ อยากได้สร้อยฮะ อ่ะเพ่
เฮ้ย
เฮ้ย
ขอโทษนะนาย
ไปแล้วนาย เฮ้ยได้ของไปแล้วทำไมไม่ทำตามคำพูดอ่ะไอ้พวกไม่รักษาสัจจะ ฉันฉันขอแช่งให้แกพวกแกตายเพราะถูกข่มขืนและทนพิษบาดแผลไม่ไหว ทำได้ไงวะเนี่ยโอ้โห โอ้โห สุดยอดนะเพื่อน เจ้านายครับ พวกมันกลับมาแล้วครับ เฮ้ยเร็ว
นายครับ นี่ครับนาย
ได้แล้วครับ
นี่เหรอสมบัติที่พวกมันตามหากัน
เป็นสร้อยครับ เอ่อผมได้ยินพวกมันพูดมาว่าเป็นสมบัติชิ้นสำคัญเลยครับนาย เอ่อนายครับ สร้อยนายก็ได้ไปแล้วครับแล้วรางวัลของพวกผมแล้วครับ
ใช่
ครับนาย
จัดการมันไป
อะไรกัน แค่นี้ยังทวงกันด้วย รู้ไหมนี่ใคร คุณชีวินอะเรื่องเงินอะเรื่องเล็กอื้อหือเอาไป
ขอบคุณครับนายโอกาสหน้ามีงานเรียกใช้ผมได้อีกนะครับ
เอาเสร็จแล้วก็ไปดิกลับไป
ไป
อีเธอ สุดท้าย ยูก็ไม่ได้เหนือกว่าไอ เฮ้ย หัวเราะอะไรของมึงเนี่ย
เออก็คือว่าผมก็หัวเราะในความฉลาดของเจ้านายสิครับ นักล่าสมบัติที่ว่าแน่อย่างไอ้เทิดนรงค์เรื่องจะสู้ คุณชีวิน นักล่าสมบัติมืออาชีพ